สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ รวมถึง เอฟ ซี J underground ทุกคนด้วยครับ วันนี้ช่างแจ็คคนเดิมครับ วันนี้นำเสนอครับ มีโอกาสมานำเสนอ แก้ไขปรับปรุงชุดเบรกมอเตอร์นะครับ เนี่ย เป็นมอเตอร์คู่ครับ เครนยี่สิบตันนะครับ นู่นครับ อยู่ข้างล่างนู่น ติดตั้งเรียบร้อยครับ อ่า ตัวนี้แก้ไขหลายอย่างนะครับ พันมอเตอร์ใหม่ ติดตั้งชุดเบรกพร้อม micro switch นะครับ นี่ อ่านะ ใกล้ๆนะครับ เห็นเปล่า นี่ครับ ชุด micro switch ครับผม อันนี้สายคอยล์เบรกด้านล่าง ตัวนี้แก้ไขก็คือเปลี่ยนคอยล์เบรกใหม่พร้อมไมโครแล้วก็พวกผ้าเบรกใหม่นะครับ ใบพัดลมแก้ไขใหม่ครับ บางคนดูคุ้นๆแต่ เอ้ยทำไมมอเตอร์ออนวันล่าครับ แต่ฝาดีแม็กครับ อืม เจ วัน ทำให้ได้ครับผม แก้ไขเรียบร้อยครับ ติดตั้งเรียบร้อย ทดสอบการทำงานครับ นี่ speed หนึ่งครับผม อ่า เบรกดูนะครับ เบรกทำงาน speed สองครับ อ่า อ่า มีหน่วงตอนหยุดนะครับ ติดตั้งใหม่ เดี๋ยวจะพาไปดูระบบไฟฟ้าครับ ต่ออีกทีหนึ่งครับผม ตัวนี้ระบบไฟฟ้าของตู้ไฟครับเนี่ยใช้ smart relay ครับ control แล้วก็ตู้ไฟเดิมครับ อาจจะดูเฮ้ยทำไมตู้ไฟมันดูเก่า ใช้ตู้ไฟเดิมครับ แก้ไขวงจรไฟฟ้าใหม่ เปลี่ยนชุดระบบ control power ครับ แล้วก็ชุด control ใช้ตัว smart relay นะครับ power ก็ชุด magnetic ก็เปลี่ยนใหม่ครับผม ทดสอบการทำงานครับนะครับ มือเดียวจะไม่ค่อยถนัดนิดนึงอ่ะ ลง speed หนึ่งครับ อ่า นี่ครับ speed สองครับ อ่า ตัวนี้มีระบบหน่วง stop start นะครับขาขึ้นครับ อ่า speed หนึ่ง speed สองครับ อ่า งานนี้แก้ไขมีตัวเช็คอุณหภูมิด้วยครับ อ่า บอกอุณหภูมิในการทำงาน real time ครับตัวเนี้ย อ่า ท่านใดสนใจติดต่อติดต่อเบอร์โทรครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า เจ็ด หก แปด สี่ แปด เก้า ครับ ช่างแจ็คครับ ยินดีรับใช้บริการทุกท่าน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ